안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมมาคราวที่แล้วก็อีเวนต์จี้ตอนนี้ก็อีเวนต์จี้อีกแล้วอีเวนต์หน้าก็เป็นอีเวนต์ตัวละครประจำเดือนมีนาคมนะครับผมเรามาดูกันว่าจี้นี้จะเหมาะกับตัวละครประจำเดือนมีนาคมหรือเปล่านะ สำหรับจี้ที่มีชื่อว่า โดรนซูเปอร์การ์ดนะครับผมความสามารถของโดรนนี้เนาะก็คือเมื่อเราทำการเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 55% เนาะที่เราจะ create super shield นะครับผมสามารถ create ได้สูงสุด 2 ขั้น เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกเพิ่มอีก 10%ไปเลย แล้วก็มีความสามารถในการผุดแลนด์มาร์คเมื่อศัตรูก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าได้รับแลนด์มาร์คนะครับผม 60% เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 75%ที่จะตั้งจุด stop บนพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมและจุด stop นี้ถ้าเกิดว่าเราไปเดินผ่านเนาะจะเดินผ่านไม่ได้แต่ศัตรูเดินผ่านได้ถ้าเกิดว่าศัตรูมีการป้องกันอยู่นะครับโอเค แล้วก็อีกจี้หนึ่งก็เป็นจี้เดียวกันนะครับผมแต่เป็นเวอร์ชันที่ 1 ซึ่งก็ create 50% นะครับผมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนาะเมืองผุด 40% แล้วก็สร้างป้าย stop 40% ดังนั้นหาเวอร์ชัน2 ดีกว่า ซึ่งเวอร์ชัน2 นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการเปิดแพ็คพันนะครับผมแล้วก็เอาของในแพ็คพันมาอัพนะครับผมให้กลายเป็น A บวก7นะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็นก้อน S นะครับผมแล้วสะสมก้อน S 6 อันนะครับผมเอามาแลก G น้องไปได้เลย แล้วก็จะได้ของแถมนะครับผมเป็นแสงแสงล้มแสงวิกก็ว่ากันไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่ได้จะได้จี้ใหม่นะครับผมอยากได้จี้เก่าๆนะครับผมที่ไม่ค่อยเห็นใครใช้สักเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถหาได้ในนี้เลย นี่ก็จะเป็น ทอยเดินหน้าถอยหลังใช่ไหม แล้วก็มี double 40% อันนี้ขุดมาล้วนๆขุดมาเดาล้วนๆนะครับผมเพราะว่าลุงไม่ได้เห็นจี้นี้มานานมากๆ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 ไม่เห็นใครใช้เลยนะครับผมแต่อันสุดท้ายจำได้ เพราะว่ากดแปลเมื่อกี้เนาะ paint นะครับผมตกแลนด์มาร์คของศัตรูเนาะ paint 85%นะครับผมแล้วก็มีป้องกัน เหมือนจะเป็นป้องกัน debuff มั้ง1ครั้ง แล้วก็มีป้องกันการโจมตีนะครับผม 90% 2 ครั้งเนาะ แค่นี้แหละที่จำได้ไม่ต้องหาหรอกหาอย่างอื่นเถอะ เวนจี้นี้ไม่ต้องหาหรอกหาตัวละครใหม่ดีกว่านะครับผมไหนๆตัวละครใหม่ก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงสักประเดี๋ยวหนึ่งก็แล้วกันซึ่งตัวละครใหม่นี้นะครับผมน้องเป็นสายวิกแบบจ๋าๆเลยนะครับผมความสามารถที่ลุงเคยเห็นไปเจอมาเนาะก็น้องก็จะสร้างทหารไพ่บนพื้นที่ใดสักพื้นที่หนึ่งนะครับผมการวิกของน้องก็จะเป็นลายวิกเป็นส่วนใหญ่ คือน้องจะก่อสร้างในแถวที่มีทหารไพ่และน้องจะวาร์ปไปที่ไพ่นั้นใน1การทอยน้องจะสามารถได้สร้างได้2ที่ มันก็เป็นสายวิกอะเนาะแต่2ที่ลุงคิดว่ามันน้อยไปนะครับผมมัน รู้ความสามารถน้องเนี่ย <laughs> ก็ประมาณลุงก็รู้แค่นี้แหละเดี๋ยวลุงไปศึกษาเพิ่มนะครับผมสำหรับเอามาทำคลิปรีวิวเนาะโอเค จบสำหรับตัวละครใหม่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมไม่รู้เรื่องเหมือนกันอันนี้เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับผมการเปลี่ยนระบบ จี้ที่ถูกปลุกใหม่เนาะข้างล่างมันจะไม่มีแล้วนะครับผมที่เราจะให้เราสะสมการ์ด B เพื่อเอามาแลกเป็นที่ถูกปลุกนะครับผมเขาได้หายไปแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมเราก็ต้องเล่นเหมือนเดิมนะครับผมเล่นเหมือนเดิมแล้วก็สะสมอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะครับผมสะสมการ์ด B เหมือนเดิมนะครับผมแต่จำนวนมันจะน้อยลงเนาะเพื่อเอามาแลกเป็นการ์ด S นะครับผม1ใบหรือว่า2ใบสะสมการ์ด S นะครับผมครบ10ใบเนาะก็เอามาแลกเป็นเวอร์ชัน1หรือเวอร์ชัน2ไปได้เลยนะครับเป็นหรือนะก็คือแบบสุ่มนะครับผมหรือว่าเราจะสะสม10ใบอันนี้สะสมจำนวนการแลกไม่หายนะครับผมแต่อันเนี้ย เอามาแลกหายนะครับเพราะว่ามันมีกรอบแดงๆอยู่เนาะ10ใบนะครับผมเอามาแลกเป็นจี้ที่ถูกปลูกที่ต้องการไปได้เลย ซึ่ง มันก็มีจี้ที่โหดอยู่ไหม3อันเนี้ยไม่โหดแน่นอนนะครับผมไม่มีใครเล่นอ๋อมีสิอันนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะ อันนี้ลุงก็ยังไม่มีไว้ก็ดีนะเอ้ย นีออนเหรอป้ายห้ามนีออน น่าสนใจนะเนี่ยปัจเจบัตตี้นะครับผมโดรน แต่ทำไมมันเป็นแบบสุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้แบบฟิกก็สะสมการ์ดเยอะกันหน่อยก็แล้วกัน เอ๊ะ มันจะเปลี่ยน การ์ดเนี้ยมันจะหมดอายุเดือน5วันที่30ดังนั้นหลังจากเดือน5วันที่30อ่ะถ้าระบบมันไม่เปลี่ยนอ่ะลุงคิดว่าจี้ทั้งหมดอ่ะจะเปลี่ยน แล้วไอ้การ์ดที่หาตอนเนี้ยมันจะใช้กับจี้ รอบหน้าไม่ได้ คิดว่านะไม่งั้นจะเกิดการดองกันเกิดขึ้นแล้วเราจะไม่หาจี้มงจี้ใหม่กันแล้วเราจะหาจี้เก่ากันนะครับผมเพราะว่ามันปิดฟรีไงจี้เก่าก็โหดๆก็มีเยอะแยะใช่ไหม ใช่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมส่วนอีเวนต์จี้เก่าก็ยังมีอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้จี้น้องหมวก เนาะ น้องหมวก หุ่นกระป๋องนะครับผมก็สามารถหาได้หมวกซูเปอร์ชิลก็ยังอยู่ อยู่หมดเลยนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับจี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็พบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปรีวิวอีเวนต์นะวันอังคารนะครับผมคิดว่า ดูก่อน เมื่อกี้ก็เข้าดูก็ไม่ได้ดูลุงไม่เคยดูแบบวันจบวันสุดท้ายเลยวันที่28นะครับผมโอ้โหวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เลยก็คือวันอังคารนั่นแหละเนาะก็มาพบกับตัวละครประจำเดือนมีนาคมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เวลานี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมหากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดลุงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมด่าลุงได้แต่อย่าด่าลุงแรงนะครับผมไปละ ชุบชู